สวัสดีครับผมเดียวธนัทแห่งรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ วันนี้ผมเอาใจขา racing วันนี้ผมจะพามาชม Toyota Vios นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ จดมกราคม สองพันสิบหก ตัว J เกียร์ออโต้ นะครับ รับรองว่า ลูกค้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเคาะราคา พิเศษ ให้ท่านผู้ชม นะครับคลิปนี้นะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ด้วยนะครับ อ่านี่เลยนี่เลยคันนี้บอกเลยว่าสวย สวยใสต้อง Vios เท่านั้นนะครับ เป็นแบรนด์ตลาดขายต่อราคาไม่ตก นะอันนี้บอกเลยผมเอามากี่คันนะกี่ยุคกี่สมัยยิ่งถ้าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ตัวนี้ นะครับคนไทยชอบ ราคาถูกของดี นะอันนี้สีขาวเมทัลลิก นะครับ ด้านหน้านะครับอันนี้ดีไซน์รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวเลยไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ เอ่อ multi-reflector พร้อมกับหลอดฮาโลเจนนะดีไซน์ เรียบหรูดูดีกันชนด้านหน้าโลโก้โตโยต้านะครับกันชนด้านหน้าจะเป็นสีขาวมาพร้อมกับแถบเมทัลลิกกันชนด้านล่างนี่จะเป็นแบบชิ้นเดียวเลย นะมาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ นะอันนี้อ่าด้านล่าง นะครับอ่ะเดี๋ยวขอ อ่าผมทำงานก่อนนะอาชีพของผม ทำอะไรนั่งคุยกับล้อนะครับอ่ะอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูล้อแม็กนี่จะเป็นขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า เป็น พี อาร์ เอฟ วัน นะครับอันนี้ย้ำเลยนะแม็กใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับนะ ตัวครอบ หลอกดิสเบรกอ่านี่สีน้ำเงินเลย น็อตสีอโนไดย้ำเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าล้อใหม่ ใหม่แกะกล่องทั้งชุดเลยนะเอาไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ออกรถภายในเดือนมิถุนาสองห้าหกสามนะผมจัดส่งให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะอันนี้ยางใหม่แม็กใหม่ทั้งชุดเลยนะด้านข้างนี่กระจกมองข้างนะครับประกบ นะด้วยสีเดียวกับตัวรถ นะ ไฟเลี้ยวด้านข้าง สี นะครับตั้งแต่หัวจรดท้ายนี่สีเสมอกัน นะอันนี้สวยกริบ อ่ากันศาสตร์มีมาพร้อมเลยสีชา Toyota Vios นี่เลยด้านท้าย นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ตูดสวยหน้าหล่อต้อง Toyota Vios เท่านั้น นะครับ อันนี้บอกเลย นะ ไฟท้ายนี่ก็สวย กริบ รอยขนแมวไม่มีนะครับ รอยแตกร้าวไม่มีนะ โลโก้ Vios นะครับ ตรงกลาง สัญลักษณ์ Toyota นะ ตัวนี้จะมีตัว park sensor สี่จุดเลย มาพร้อมกับแถบสะท้อนแสงด้านหลัง นะครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ยามค่ำคืน ตัวนี้นะครับเป็นตัวเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้แล้ว นะ ฟิล์มโดยรอบจะเป็นฟิล์มไฮคูทั้งคันเลยนะครับ เป็นฟิล์มขนาดความเข้มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีชาดำ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภายในกันดีกว่า Toyota Vios คันนี้นะครับ ภายในจะเป็นสีดำด้าน นะ เน้นความสปอร์ต เรียบหรูดูดี นะ อันนี้กระจกด้านข้างคนขับขึ้นลงลื่นปรื๊ดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เลยเบาะจะเป็นเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่ มาพร้อมกับลายดีไซน์กราฟิก รูปลักษณ์ทันสมัย สวยหรูและดูดีด้วย ด้านคนขับนี่จะปรับสูงต่ำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้นะครับ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ คุณผู้ชายก็ใช้ดีนะ เหมาะแก่ทุกเพศทุกวัย นะครับ อันนี้ผม confirm เลย อ่า นี่นะครับ ด้านซ้ายเบาะตำแหน่งทุกอย่าง ผ้าสักหลาดนี่ถือว่ายังใหม่น่าใช้มากนะ เอี่ยมเลยคันนี้ บอกเลยว่ากลิ่นใหม่คันนี้ยังอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ขอบยางกระดูกงูนิดนึงนะครับ ดึงให้ดูไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เรียบเนียน คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชน นะของเรานี่การันตีนะครับรถ น้ำท่วมพลิกคว่ำ อุบัติเหตุหนักมาของเรานี่ถ้าท่านใดซื้อไปนะครับ ตรวจพบตรวจเจอนะครับ ของเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานมันที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล รถปี สองพันสิบหก นะถัวเฉลี่ยวิ่งก็ประมาณ สองหมื่น กว่าโล มากไปน้อยไปขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวนี้เรือนไมล์จะเป็นแบบแบบกลม สาม ช่อง เน้นสปอร์ต นะครับ ดูดีมากเลย มาพร้อมกับตัวไฟด้านในเรืองแสงจะเป็นสีฟ้า นะ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่ง ทดลองดูว่าเครื่องยนต์เนี่ย มันมีกระเพื่อมหรือกระตุกมั้งหรือเปล่านะครับ จะลองค่อยๆเร่งถึง สามพัน รอบนะ อ่ะ สามพัน รอบ สี่พัน รอบปื้นนะครับ ถอน นะ อันนี้ผมจับพวงมาลัยให้ดูนะครับ ให้ดูว่ามันมีสั่นหรือเปล่า สามพัน รอบ สี่พัน รอบ ปล่อยนะครับ ถือว่าเครื่องนี้เดินเรียบเรียบขอโทษทีครับเรียบเนียนเลยนะคันนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะคันนี้เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับเป็นรถลำดับหนึ่งมือนะครับมือเดียวป้ายแดงเท่านั้นนะ อ่าอันนี้ให้ดูเลยวิทยุด้านหน้านะ นะครับอันนี้จะเป็นแบบ built-in นะใช้งานได้ทั้ง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ อันนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วย รูปลักษณ์ดีไซน์สวยทันสมัย ด้านหน้านี่วิทยุนะครับ จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัวนี้จะมีตัวแถบครอบสีเมทัลลิก เน้นเส้นสายให้ดูเรียบหรู ช่องแอร์ด้านหน้าจะเป็นแบบ สี่ ช่องสี่เหลี่ยมนะ เพิ่มความเย็นภายในห้องโดยสารได้อย่างทั่วถึงเลย เท่านั้นยังไม่พอ ตัวนี้คอนโซลด้านหน้านะ บอกเลยนะครับ มีเฉพาะในรถ วีออส เท่านั้นนะ คอนโซลด้านหน้านี่ถุงลมนิรภัยซ้ายขวาบุหุ้มด้วยหนัง เดิมทีจะมีเฉพาะรถยุโรปนะ อันนี้รถญี่ปุ่น ราคาตอนป้ายแดง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน มีมาแล้วนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะ อันนี้ใช้งานนานๆไปเนี่ยคอนโซลจะได้ไม่แตกกรอบ เพราะว่าเดิมทีมันจะเป็นพลาสติก อันนี้หุ้มทับด้วยหนังนะครับ ย้ำเลยนะ บอกเลย เก๊ะด้านหน้า feature ทุกอย่างออกแบบมาได้แบบลงตัว เก๊ะถือว่าตำแหน่งค่อนแอร์นะครับ
ตำแหน่งข้างที่จะใหญ่
จะเป็น สาม ช่อง เป็นแบบบิดอนาล็อกนี่เลยนะครับ ใช้งานได้ฟังก์ชันได้แบบสะดวกสบายนะ แล้วก็อายุการใช้งานถือว่าคงทนด้วยนะ เป็นระบบบิด เก๊ะด้านล่างที่ใส่ของ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Super อี ซี ที แบบ สี่ speed นะครับ ตัวนี้ป้องกันการเข้าเกียร์ผิดพลาดนะครับ เป็นระบบแบบเก็บท้ายหรือขั้นบันไดนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ สี่ speed นะ อันนี้บอกเลย เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ตอบสนองนะครับ เวลาเร่งแซงนี่ถือว่าอัตราเร่งนี่ติดเบาะเลยนะครับ แล้วก็ด้วยการเปลี่ยนเกียร์ด้วยแบบ smooth ถือว่าทำได้ดีใน Toyota Vios ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบระบบปรับน้ำหนักนะครับ ตามความเร็วรอบนะ อันนี้คือบอกเลยข้อดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังครับ
ด้านหลังนะครับ
เริ่มจากขอบยางกระดูกงูนะ ด้านบนนี้รถไม่มีอุบัติเหตุนะ ดึงให้ดูขอบยาง ถ้าเกิดมันมีโดนชนมาหรือพลิกคว่ำมาตัวนี้มันจะโดนปิดด้วยสีโป๊นะ ตัวนี้มันจะไม่ไม่เป็นรอยกลมๆช่องเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่าตำแหน่งเบาะภายในด้านหลังเหมือนกันนะครับ จะเป็นเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่มาพร้อมกับลายกราฟิกนะครับ รูปลักษณ์ทันสมัยดูดีด้วยนะ ตัวนี้ตำแหน่งพื้นด้านล่างจะไม่มีตัวอุโมงค์ตรงกลางแล้วนะครับ เวลาขึ้นลงเนี่ยสามารถสะดวกสบายไม่เกะกะนะ อันนี้ใน Vios นะครับ มีมาเรียบร้อยแล้วนะ ด้านด้านหลังนี่ก็จะมีหัวพนักพิง ทั้งสามตัวเลยนะครับ สามที่นั่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูภายในอีกรอบนึง เป็นไงครับท่านผู้ชม สวยดูดีมาก น่าใช้นะ สีดำดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ คันนี้เดี๋ยวราคานะ ท่านใดที่สนใจอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเคาะราคา พิเศษให้ท่านผู้ชมหลังนี่ฝากระโปรงด้านท้ายนี่น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ ไม่มีโดนประแจมาก่อนนะครับดูจากสังเกตจากน็อตยึดฝากระโปรงตัวนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ฝากระโปรงนี้ก็จะมีตัว ฉงวนกันความร้อนหรือเก็บเสียงนะครับตัวนี้หุ้ม หุ้มด้วยผ้าสักหลาด ด้านล่างนี่นะตัวนี้จะเป็นตัว ฝากระโปรงด้านท้ายอ่าเดี๋ยวผมยกให้ดูยางอะไหล่ทุกอย่างเครื่องมือทุกอย่างมีให้ครบนะครับ นี่เลยด้านหลังนี่ก็บอกเลยนะอันนี้เรียบ standard สีขาว metallic นี่ย้ำเลยนะครับสีเดิมสเปคจากโรงงานเลยนะ นะครับ กับ Toyota Vios คันนี้สวยมากเลยน่าใช้ด้วยนะสีขาว metallic in trend ไม่ตกยุคไม่ตกสมัยกี่ปีนะครับ รับรองว่าเวลาขายต่อราคาไม่ตกนะสีมันเป็นสียอดนิยมอันนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับด้านซ้ายประตูด้านหลังนะดึงขอบยางกระดูกงูให้ดู นะครับรถนี้การันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนอันนี้ผม confirm นะครับ อ่า test กระจก อ๋อผมขอโทษทีกดล็อกสวิตช์ด้านหน้าไว้นะครับแต่ใช้งานได้ปกติทั้งสี่บานเลย นะอันนี้ อ่ะผมอยู่ด้าน ด้านซ้ายนะครับตัวนี้ผ้าสรีระเบาะอ่าสวยเรียบเนียน นะครับ อ่าตัวนี้อ่าย้ำกันอีกรอบหนึ่งเป็นปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบหก นะครับ จดมกราคม สองพันสิบหก นะ นี่เลยนี่เลยข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้า ตอนนี้นะลูกค้าท่านใดที่ติดแบ็คลิสต์มานะครับย้ำนะครับ ต้องปิดแล้วเท่านั้นนะเรามีไฟแนนซ์ รองรับแล้วลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับติดต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะประสานงาน กับทีมงานฝ่ายขายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องเครื่อง นะครับนี่ตอนนี้ผมเปิดฝากระโปรงสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะ น็อตฝากระโปรงด้านหน้ามีขยับมานะครับ ขยับเก็บสีเก็บริ้วรอยบนฝากระโปรงนะครับเก็บงานให้เรียบร้อย นะ ด้านล่างนี่เบ้าโช้ค อ่าเดิมๆ standard นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะอันนี้ทาง รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลย นะครับลูกค้าที่จะรับรถ ก่อนส่งมอบเราจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งครั้งนะแล้วเราก็จะมีบริการ ช่วยเหลือฉุกเฉินนานอีกหนึ่งปีรถสไลด์คาร์ทั่วประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ confirm เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่า สวยมากนะครับลูกค้าสามารถจองนะครับ จองออนไลน์มาได้เลยนะครับถ้าจองมาแล้วนี่ก็เก็บสลิปหลักฐานการโอนเงินไว้ด้วย นะ นี่เลยนี่เลยซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า เอช พี เน้น แรงจัดประหยัดจริงต้อง Toyota Vios เท่านั้นนะครับบอกเลยนะแบรนด์ตลาด ใช้แล้วรับรองไม่ผิดหวัง นะตัวนี้ให้ดูหัวน็อตก่อนนะครับหัวน็อตด้านล่างนี่ปากกาเคมีนี่ไม่มีขยับไม่มีเปิดเลยเครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยเปิดฝานะครับอันนี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่ง คานหม้อน้ำด้านหน้านะครับนี่เลยนี่เลยสวยเรียบเนียน นะอันนี้บอกเลยว่ารถนี่แบบ พร้อมใช้มากเลยนะครับ ไฟนี่สวยกริบ นะ ท่านใดที่ชอบนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง นะกดเอ่อกดคอมเมนต์นะครับติชมรายการมาได้นะครับช่วงท้ายของรายการนะครับคันนี้นะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J Auto นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ จดมกราคม สองพันสิบหก ราคาคันนี้บอกเลยนะครับ สามแสนเก้าพัน บาท นะราคาใกล้เคียงกับตัวโฉมเก่าเลยโฉมเก่าก็ประมาณ สองแสน ปลายๆเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงได้โฉมใหม่ด้วยนะตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดือนอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบสี่ เดือนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับอันนี้บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยเลขเลขไมล์ใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น นะครับอ่า ของเรานะครับรถสวยเดอะสมาร์ทคาร์ย้ำกันอีกรอบหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกรังสิตซิตี้หรือแยกแฟลตปลาทองอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี นะครับในโซเชียลมีเดียเพจ Facebook เดียวสมาร์ทคาร์ ช่อง YouTube นะครับรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก หก นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับทีมงานด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะให้เรารีวิวรถคันไหนคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามจะอัปเดต รถที่เข้ามามาใหม่ๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกัน นะครับวันนี้ผมในฐานะทีมงานรถสวยเดอะสมาร์ทคาร์ ต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ